หลุดสเปค Oppo F17 Series มือถือน้องใหม่จากแบรนด์ Oppo ที่มาพร้อมกับการดีไซน์สวยงามน้ำหนักเบา ส่วนจะมีสเปคอะไรหรือว่าข่าวสารอะไรที่หลุดมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r l y Up Let's go สำหรับ Oppo F สิบเจ็ด Series นะครับก็ได้มีการหลุดภาพอย่างเป็นทางการออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่ามีการดีไซน์ที่หลากหลายและก็สวยงามในระดับหนึ่ง ซึ่ง Oppo F สิบเจ็ด Series ครับจะมีอยู่ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับ โดยตัวแรกครับก็จะเป็นเจ้าตัว Oppo F สิบเจ็ด ธรรมดานะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจ้าตัว Oppo F สิบเจ็ด Pro นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันที่เจ้าตัว Oppo F สิบเจ็ด กันก่อนเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับคาดว่าจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสี่สี่ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED ส่วนในด้านการทำงานนะครับแน่นอนก็จะต้องรันด้วย Android สิบ นะครับ ซี พี ยู เนี่ยเลือกใช้เป็นตัว Qualcomm Snapdragon หกหกสอง นะครับ ส่วนกล้องหลังนะครับคาดว่าจะมาพร้อมกับความคมชัดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะฮะ แรมนะครับคาดว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับแรม หก กิก แล้วก็รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ครับจะให้มาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ ซึ่งก็จะเป็น VOOC Flash Charge เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ จากทาง Oppo นั่นเองนะครับ ส่วนเจ้าตัว Oppo F สิบเจ็ด Pro นะครับก็จะมีหลุดมาเยอะกว่ารุ่นน้องของเขาอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED ในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้ก็แน่นอนฮะรันด้วย Android สิบ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น MediaTek Helio พี เก้าสิบห้า Octa Core นะครับ ส่วน RAM เนี่ยคาดว่าจะให้มาอยู่ที่ แปด กิกนะครับ รอมเริ่มต้นเนี่ยคาดว่าจะให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ส่วนแบตเตอรี่ครับให้มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์พร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ ซึ่งก็จะเป็น VOOC Flash Charge เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ จากทาง Oppo นั่นเอง ส่วนในด้านของกล้องนะครับคาดการณ์ว่ามือถือรุ่นนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัวนะครับ ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับโดยเจ้าตัว Oppo F สิบเจ็ด Pro นะครับ มีคลิปหลุดออกมานะครับจาก Oppo India นะฮะผ่านทาง Twitter ซึ่งคลิปวิดีโอที่หลุดออกมานะครับจะบ่งบอกและเห็นได้ชัดว่าเจ้าตัว Oppo F สิบเจ็ด Pro นะครับจะมีน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กรัมเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นมือถือที่ค่อนข้างที่จะเบาพอสมควรเลยนะครับ ดีไซน์ด้านข้างเนี่ยเห็นได้เลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะมีความบางพอสมควรนะครับ ความบางที่เขียนไว้ในสเปคนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่แปด มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าใครที่ชอบมือถือบางเบา แล้วก็ดีไซน์สวยงามตามสไตล์ Oppo นะครับ บอกได้เลยนะครับว่าไม่ควรพลาดซีรีส์นี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งดูเพลินๆนะครับ การดีไซน์เนี่ยจะมีความแอบคล้ายกับเจ้าตัว Oppo Reno สี่ โดยประมาณนะครับ ซึ่งกล้องหน้าของทาง Oppo F สิบเจ็ด Pro เนี่ยก็จะเป็นแบบกล้องหน้าคู่นะครับ แบบ Punch Hole Display นั่นเอง ส่วนภาพที่หลุดออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ จะเห็นได้ว่าสีของมือถือรุ่นนี้มีให้เลือกมากมายมากเลยนะครับซึ่งสีที่หลุดออกมานะครับจะมีอยู่ทั้งหมด หก สีด้วยกันนะครับ โดยสีแรกฝั่งซ้ายสุดเนี่ยก็จะมีลวดลายแปลกๆนะครับ ซึ่งเราก็ต้องรอดูภาพชัดๆอีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นสีอะไร แล้วก็จะเป็นลวดลายอะไรนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเจ้าตัวฝั่งซ้ายมือ สาม รุ่นเนี่ยจะเป็นเจ้าตัว Oppo F สิบเจ็ด ธรรมดาแล้วครับ แล้วก็เจ้าตัวฝั่งขวาอีก สาม รุ่นเนี่ยจะเป็นเจ้าตัว Oppo F สิบเจ็ด Pro นะครับ ซึ่ง Oppo F สิบเจ็ด Pro นะครับก็จะมีภาพที่หลุดออกมาเนี่ยมีสีคล้ายๆกับเจ้าตัว Oppo Reno อยู่เหมือนกัน แต่ว่าจะมีเส้นนะครับที่ขีดตรงกลางระหว่างกล้องทั้งสองฝั่งนะครับ โดยกล้องหลังของซีรีส์นี้ครับจะเห็นได้ว่าเป็นกล้องหลัง สี่ ตัวทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งวางไว้บนฐานสี่เหลี่ยมตามสไตล์ปี สองพันยี่สิบ นิยม แต่ว่าฐานของเขานะครับมีสีเดียวกันกับตัวเครื่องเลยนะฮะ เรียกได้ว่าก็จะเป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งที่แปลกและก็แตกต่างออกไปนั่นเองนะครับส่วนในด้านของราคานะครับ คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศอินเดียช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้นะครับ ราวๆประมาณ สองหมื่นห้าพัน รูปีนะครับ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ยังไงเราก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนึงนะครับ ว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่ และก็จะเปิดตัวในราคาเท่าไหร่ที่อินเดียนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามือถือซีรีส์นี้มีโอกาสเข้าไทยค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นซีรีส์ที่ต่อจากเจ้าตัว Oppo F สิบห้า Series นั่นเองนะครับและนี่แหละฮะก็คือทั้งหมดของหลุดสเปค Oppo F สิบเจ็ด Series คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือซีรีส์นี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย ข้อมูลที่หลุดออกมานะครับก็อาจจะไม่ได้เยอะมากมาย และก็อาจจะไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ย้ำอีกทีว่านี่คือข่าวหลุดสเปคนะครับ ซึ่งก็จะอ้างอิงมาจาก Oppo India นั่นเองนะครับ ทั้งทางเว็บไซต์เอง แล้วก็ทั้งทาง Twitter จาก Oppo India นะครับ โดยข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ และใครนะครับที่อยากจะเข้าไปอ่านสเปคมือถือต่างๆเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ได้เลยนะครับ หรือว่าใครเนี่ยอยากจะติดตามข่าวสารว่าเฮ้ยมือถือ Oppo F สิบเจ็ด Pro เนี่ยมันเข้าไทยหรือยัง สามารถเข้าไปกดไลค์ที่แฟนเพจ ZZT I ZIXZESTER ได้เลยนะครับ ซึ่งทางทีมงานของเราเนี่ยก็จะอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมนะฮะกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ ผม Dream บริอัพก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลากัน